ฮัลโหลทุกคน <laughs> เรากลับมาอีกแล้ว คือวันนี้เราจะมาจัดแฟ้มการ์ดกันใหม่นะคะ ก็เราเลยว่าจะมาอัดวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เราได้สั่งแฟ้มการ์ดมาใหม่ อันนี้เป็นของลูคาแลบ คือราคาน้องคนเนี้ยแพงแพงกว่าที่แบบมันควรจะเป็น แต่เราอยากได้เราก็เลยแบบไปซื้อพร้อมส่งมาเขาปล่อยให้เราแบบ550รวมส่ง ถ้าเราจะไม่ผิด 550ก็แพงเพราะว่าหลังจากเนี้ยหลังจากที่เราแบบไปดูอันนี้มาใช่ป่ะแบบซื้ออันเนี้ยมา มีคนปล่อยแบบ 480 รวมส่ง คือมีของครบทุกอย่างอะ จนเราเองก็รู้สึกว่าทำไมเรารีบซื้อรีบตัดสินใจซื้อ แต่แบบตอนนั้นมันอยากได้มันก็เลยแบบ เอาเลย อุ้ยน่ารัก เป็นน้อง composition binder นะคะ เป็น 5A ถึงจะแกะสติกเกอร์ดียังไงถุงก็ขาดอยู่ดี นี่น้องเป็นแบบนี้ นี่เลย ไม่เป็นไร โอเค กดยากนิดนึง ได้ได้ได้สวย ชอบมาก ก็เราจะเอาสติกเกอร์มาแปะค่ะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ไม่รู้เลยนะคะว่าชิคมิลเลอร์ ก็นะคะ อันนี้จะเป็นไส้แฟ้มทั้งหมดที่เราสั่งมา เราสั่งมาจาก Shopee นะ ไม่ได้สั่งจากแบบแบรนด์อะไรทั้งสิ้น ก็คือแบบเห็นอะไรถูกสุดก็คือนั่นแหละเอามาเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กันนะคะ หนึ่งแพ็คจะมีทั้งหมด10ใบนะ ก็เป็นแบบสี่ช่อง แล้วก็เราใช้แค่หนึ่งอันก็น่าจะพออยู่ ถ้าไม่พอก็ค่อยเติม การ์ดเราอยู่ในนี้ <laughs> ทั้งหมดเลยทุกคน อุ้ย คือเราแบบ ไม่คิดเหมือนกันว่าการ์ดเราจะเยอะได้ขนาดนี้ นี่นะคะ การ์ดเราทั้งหมดที่มี คือเราอะยังไม่รู้เลยว่าจะเรียงยังไง แต่แบบน่าจะเป็นแบบอัลบั้มอะหน้าแรกอะแอบอยากใส่อีกสองเลอร์สักนิดหนึ่งนะคะ มันจะมีกอง อันเนี้ยกองน้องเลอร์ อันนี้คือกองน้องเลอร์นะคะ คือการ์ดจีซองเราไม่ได้มีเยอะนะคะ เราอยากจะใส่ เฮ้ยเราลืมไปเราใส่เป็นซองเลอร์หน้าแรกไม่ได้อะเพราะว่าการ์ดมันมาไม่หมด <laughs> ใส่ไม่ได้เลย เดี๋ยวเราขอเรียงก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะซองที่เราใช้เป็น Dragon Shield นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นอันหน้าเทาๆอะทุกคนจะรู้ไหมว่าหน้าเทาๆคืออะไร นี่สองอันนี้ไซส์เดียวกันเลยนะคะ แต่แบบดูแบบ Dragon Shield จะแบบพอดีเป๊ะกับรูใส่ไอ้นี่มากเลยรู้ว่าเราจะใส่ไม่ได้ อย่าบอกนะ ใส่ไม่ได้จริงๆด้วยอันนี้ ใส่ไม่ได้คน ใส่ไม่ได้ โอ้ my god ฉันต้องเสียเวลามานั่งถอดการ์ดอีก ก็คือต้องเสียเวลานั่งถอดอีกนะคะ ไม่เป็นไรหรอก
当我闭上眼，仿佛还能听到吵闹声。再一次睁开眼，不知你们去向何处。我们的那瞬间，青春那时间，过去再也不回来。所以我们要向前走，不回头，直到抵达心中目标。就让结束成为新的开始，挫折让我们变得强壮。我们的那瞬间，青春时间，过去再不回来。当再一次见面，会将何时？终究要飞向不同之地。我们要向前走，各自方向，成为最闪烁的光。就算我们身在何处，心依旧在一起。找新的方向，别怀疑自己，勇敢地向前走。我们一起走过的路，创造过的回忆，永远留在我心底。所以我们要向前走，不回头，直到抵达心中目标。就让结束成为新的开始，挫折让我们变得强壮。我们的那瞬间，青春时间，过去再不回来。当再一次见面，会将何时？终究。
เราได้ซื้อพวงกุญแจมาใช่ไหมแต่แบบอันเนี้ยเราจะ เอาไว้ห้อยกับแฟ้มเล็กแต่ว่า แฟ้มเล็กเรานั้นไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะน้องส่งไม่ทันเนี่ยดูดิมีแต่ของส่งไม่ทัน น่ารักมากเลยเขียนว่าเลอะด้วยน่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักแบบ ความภูมิใจนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความภูมิใจของมัมมี่น้องเลอคนหนึ่งนะคะที่จริงมันจะมีเป็น binder ใช่ปะ binder ใช่ที่น้องใส่หมวกอันนี้เหมือนกันแต่แบบเราไม่ได้สั่งนะตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็คือหาการ์ดไม่ได้นะคะไม่ต้องไปหาทำนะคะเรารู้สึกแค่นั้นแล้วก็จะเป็นแบบช่วงละอ่อนเห็นปะ ละอ่อนแต่คือวีบูมยังไม่มีวีบูมแล้วก็ NCT 2018นะ เออน่ารักอะ แล้วก็ของ 2020 ขาดอีกหนึ่งใบ ที่คู่กับอันนี้ขาดไปหนึ่งใบแต่แบบไม่เป็นไรค่ะใบนี้สวยมาก โอ้ยแบบความเรียงสีอันนี้ก็เป็นการ์ดพวกกันนี้เนาะก็อันนี้จะเป็นคอซอสแหละ ก็อย่างที่บอกใบนี้ได้ฟรีอันนี้ก็ไป F มาได้50 บาทมั้ง เออใช่แล้วก็อันเนี้ยอันที่เราไปแลกอันนั้นคือแกะอินจุนได้แล้วก็ไปแลกใช่ไหมอันนี้ไปซื้อมาเพิ่ม80 บาท ทุกคนดูราคาการ์ดน้องเลอดิแบบเออ ถึงเราบอกว่ามันถูกแต่เราก็ไม่สามารถเก็บทุกใบแบบไม่สามารถเก็บทุกใบได้อย่างเช่นพวกกูดนะคะแต่แบบพวกการ์ดอัลบั้มอะซื้อได้อยู่แต่ส่วนมากอะซื้อที่ไทยแต่ถ้าแกะได้ขายก็ชอบเอาไปแลกเป็นน้องเลอถ้ามีนั้นเราไม่ได้เก็บนะคะ นี่แล้วก็ Hot Sauce แล้วก็อันนี้เราจะเป็น Future Hello Future สองเลอ ที่ใช่สองเลอ แล้วก็นี่อุ้ยน่ารักอุ้ยเราใส่ผิดเพิ่งเห็น น้องคนนี้ต้องอยู่ข้างหลัง เนี่ยแล้วแบบจีซองอะใส่เสื้อคู่กับน้องเลอจนเราแบบ ต้องหาให้ได้แล้วก็จีซองผีเสื้อคือสองใบที่เราอยากได้เหมือนกันสีสวยมากทุกคนสีสวยมาก อันนี้ก็เป็นการ์ดกูแหละใบนี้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 โอ้ยมันเป็นแบบใบ favorite ของเรานะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยอะใบเนี้ยใบนี้คือใบที่แบบแม่น้องเลอไปตบตีกันมา ไม่ได้ตบตีขนาดนั้นหรอกแต่แบบเออนั่นแหละใบนี้ก็อีกใบหนึ่งแบบน้องโชว์ฟันน้ำนม แล้วก็เซ็ตคนสวยค่ะ Candy Lab Candy Lab ซึ่งเรารู้สึกว่า Candy Lab สวยมาก มากๆเฮ้ยสวยอะ เป็นข้างหลัง อันนี้ก็เป็นหน้าสุดท้ายแล้วที่มีน้องเลอก็ ประมาณนี้แคชมีนู่นนี่นั่น ไว้น่ารักจัง ก็ลูกเขยนะคะ อะไรกันก็เป็นจีซองนะคะจีซองอันเนี้ยคือเราซื้อมาเพราะว่าเราจะมาใส่ เฟรมการ์ดอันนี้เพราะเราเห็นว่าจีซองใส่เสื้อสีเดียวกันใช่ป่ะเราก็เลยแบบซื้อมานะคะแต่จริงๆเราอยากได้จีซอง Reload ใช่อันนั้นก็เข้ากับเฟรมการ์ดเฟรมการ์ดชินามอนเหมือนกันนะคะก็มีพี่แจมิน อันนี้ไพชาแนลภูมิใจแม้แต่ว่าตำหนิจะเยอะเท่าไหร่แต่เราก็ภูมิใจในใบนี้นะคะ นี่แล้วก็พี่จอนแหละว่าแบบภูมิใจจริงๆในใบนี้ใบนี้คือแบบดีมากๆไม่เสียดายที่แบบไปหามาเพราะแบบการ์ดพี่จอนใบนี้อยู่ราคาที่แบบ300 บาทได้มั้งตอนที่เราแบบอยากได้นะแต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วโอ้นี่ของพี่จอนมันของพี่จอนแบบครบแล้วสีสวยมากอะของน้อง เอ้ยของน้องเลยก็ครบเออ โอ้ย ข้อพี่จอน น่ารักมากพี่จอน แล้วก็พี่จอนเลนติโอ้ยน่ารักชอบเลนติ นี่น่ารักมากเลย เห็นไหม น่ารักมาก แล้วก็น้องหยางโอ้ย น้องหยางน่ารักมากเลยอะทุกคน ของน้องหยางคือสีไม่ครบ แล้วก็พี่คนน้องหยางนะคะ ตารัง
공유 ABC 공유 ABC 공유 이름 불러봐요. 됐어요.